รอง16ครับ มากรรมการให้สัญญาณเตรียมความพร้อม ใครแทงใครแทงได้ไม่ได้ ปล่อยกันเลย ปล่อยแบบหัวแทงกันเลยแทงไม่แทงแทงไม่แทง แทงไม่แทงแทงไม่ได้ยังไม่โดน ยังไม่โดนเวลายังไม่โดนยังไม่เข้ายังไม่เข้ายังไม่เข้า แทงไป แทงไป ดำแทง2-1ต่อ2-1ต่อ2-1ต่อดำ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 ต่อแดงทนได้แดงพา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 ไปแทงแล้ว ดำแทงซ้ายอีกแล้วดำแทงอีกแล้ว ดำโคมไปแดงพาไปแดงพาไปน้องได้ไม่ได้แดงพาไปแดงพาไปแดงต้องเดินต้องเดินไม่เดินไม่ได้นะไม่เดินไม่ได้ ไม่เดินโดน2-1ต่อดำต่อ2-1ดำต่อ2-1ดำต่อ2-1แดงดำเดินมา แดงโยกไปหลังแดงตั้งรับไว้โยกไปหลังดำขี้ดำขี้ ดำขี้ดำขี้2-1รอง2-1รองดำขี้แล้วดำขี้ขี้เละขี้เหลวขี้เละพวดเลย แดงกอดไว้แดงกอดไว้ แดงกอดไว้ได้ เหมือนกันนะเหมือนกันนะเหมือนกันนะ แดงโยกไปหลังอ้าวดำไม่แทงแล้วดำเดินไปดำเดินไปเยี่ยวด้วยดำเยี่ยวเลยด้วยเยี่ยวด้วยแดงพาไปแดงพาไปแดงโยกไปดำแทงโอ้ยดำแทงยิ้วหนึ่งที เอาแดงก็เดินแดงก็บ้าแดงต้องเดินแดงต้องเดิน2-1รอง2-1รองลองครับสมาชิกลองครับลอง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 7-4ลอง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  แดงน้ำเงินแทงซ้ายยังไม่เข้าน้ำเงินแทงซ้ายไปแทงขวาไปแทงขวาไปยังไม่เข้า แดงจะอดทนได้ไหมแดงจะทนกับความเจ็บปวดได้ไหม หัวห่างแล้วห่างแล้วแดงน้ำเงินแทงยังไม่เข้า แดงเบียดไปแดงน้ำเงินแทงก็ยังไม่เข้าอีกเข้าดอกนี้เข้า2-1ต่อ2-1ต่อ2-1ต่อ ลอง2ลอง2-1ให้2,000นะ2-1ต่อนะ2-1ต่อน้ำเงินแทงซ้าย แดงกดไปแดงกดไป2 รอง2 รอง2 รองยังไม่มีคนต่อนะใครยังไม่มีคนต่อนะ2 รอง2 รอง2 รอง2-1รอง2-1รอง2-1รองครับ2-1รอง แซมซั่นจะพิชิตความเจ็บปวดได้ไหมจะพิชิตความเจ็บปวดได้ไหม เอ้ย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 ดำโยกมาหลังดำมาหลังดำมาหลัง สองรองสองรองยังไม่ติดนะเอ๋ยังไม่ติดยังไม่ติดนะเอ๋ยังไม่ติดนะน้ำเงินเดินไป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 น้ำเงินเดินไปเดินไปพาไปพาไป น้ำเงินกอดน้ำเงินกอดน้ำเงินกอดน้ำเงินจุกไปน้ำเงินจุกไปแซมซั่นว่าไง7-4 รอง7-4 รองน้ำเงินพาไปน้ำเงินพาไปพาไปพาไปแดงไปหลังแดงไปหลังแดงไปหลัง2-1ต่อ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  ทำได้ไม้เดียวทำได้ไม้เดียว ทำได้ไม้เดียวทำได้ไม้เดียว ดำชนะนะดำชนะดำชนะดำชนะแมงมุมดำชนะ3 นาทีครับ3 นาที หิ้วด้วยผาข้างด้วย ไม่ได้ลองนะไม่ได้ลองไม่ได้เล่นให้ใครนะ ไม่ได้เล่นให้ใครนะไม่ได้เล่นให้ใครไปแล้วไปแล้วดำชนะแล้ว ครับครับ ดำชนะนะดำชนะ3 นาทีครับ เล็กด้วยเนาะน่าจะเล็กไหม เล็กด้วยไหม ผอมด้วยเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
แมงมุมดำแข็งไหมครับ ยอมหรือยังครับ 17 หมุนเนี่ย